สวยงามมากๆเลยนะคะ ส่งงานลูกค้า Toyota ALPHARD นะจ๊ะ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นเลือกใช้ตัวท็อปสุดไปเลยนะคะ เป็นหน้าจอระบบ 2K ให้ภาพที่สวยงามคมชัดมากๆ และเลือกใช้เป็น ram 8 ROM 128 CPU 8 Core 2.0 CPU 2 ตัวนะจ๊ะ จากแบรนด์ Kensent เหมือนเดิม โดยรุ่นนี้นะคะจะไม่มีปุ่มที่บริเวณหน้าจอนะคะสำหรับจอ 2K แล้วก็สำหรับ Alphard เนี่ยก็ได้เป็นจอ 10 นิ้วเลยนะคะ ยิ่งให้ความแบบสวยงามสวยหรูมากๆ ลืมจอเก่าไปได้เลยแบบนี้ ติดตั้งพร้อมหน้ากากและชุดปลั๊กตรงรุ่นนะคะ ไม่มีการตัดต่อเลย control พวงมาลัยกล้องถอยเดิมใช้ได้นะคะ อย่างกล้องถอยก็มีเส้นเลี้ยวตามด้วยนะ มีระบบแจ้งเตือนเปิดประตูให้นะคะ แบบนี้เลย control พวงมาลัยต่างๆเนาะใช้งานได้ตามปกตินะคะ เช่นเคย แล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ ก็มีมาให้หลากหลายเหมือนกันค่ะ ทุกสเปคอยู่แล้วเนาะดูหนังฟังเพลง Netflix Disney นะคะ ดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ใน Play Store จอระบบ DSP นะคะ ให้เสียงดีมีตัวปรับตั้งค่ามาให้นะคะ แล้วเราเพิ่มชุดบัต CAN bus ตรงรุ่นเนี่ย พวกระบบเดิมๆของรถนะคะ ตั้งค่ารถยนต์ต่างๆเนี่ย ก็จะมาโชว์บนจอใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถปรับตั้งค่าได้จริงนะจ๊ะ พวกข้อมูลรถยนต์ต่างๆแบ่ง2หน้าจอได้ทุกสเปคทุกราคากันอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างที่บอกคือเลือกใช้สเปคดีๆ CPU แรงๆ มันก็ให้การอัปโหลดที่รวดเร็วทันใจนะคะ แบบนี้ ใช้งานลื่นไหลนะคะ ทั้งในขณะที่เป็นแอปเดียวหรือแบ่ง2หน้าจอก็ได้นะคะ อินเทอร์เน็ตแชร์ hotspot มือถือก็ได้ หรือว่าจะซื้อซิมเน็ตมาใส่ก็ได้นะคะเปลี่ยนสถานที่ในขณะแบ่ง2หน้าจอก็รวดเร็วทันใจเช่นกัน สวยมากๆเลยอะค่ะ ร้านอยู่ถนนพุทธมณฑลสาย3นะคะ ลูกค้าเปิดให้บริการทุกวันเลยนะ แล้วก็มีสินค้าอีกหลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอ Android กล้องบันทึกชุดแต่งนะคะ กันขโมยฟิล์มกรองแสงแบตเตอรี่นะคะ มีให้ครบเลย ลองเข้าไปดูใน Google Map หรือว่าเพจร้านก็ได้นะคะ ชื่อทรัพย์เจริญประดับยนต์ตามชื่อร้านเลย วันนี้ก็มาอวดกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับงานติดตั้งจอ Android ลูกค้าติดตามร้านมานานนะคะ วันนี้มีโอกาสก็เข้ามาจอดให้เลยค่ะ เลือกสเปคปุ๊บปุ๊บปั๊บกลับบ้านพักผ่อน เย็นค่อยมารับนะคะ เพราะว่ามั่นใจในคุณภาพสินค้าแล้วก็ฝีมือการติดตั้งของทางร้านอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าบอก สบายใจ สวยมาก 2K แท้นะคะ จะดูจากมุมไหนก็สวยงามนะคะ จะดูหนังซีรีส์ Netflix ต่างๆ ระหว่างเดินทางก็คือ อรรถรสเพลิดเพลินแน่นอน ดูจากคลิปอาจจะยังไม่เห็นความคมชัดที่ เต็มร้อยนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านกันได้นะคะแอดมินยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะคะ แล้วก็มีให้ได้ลองเล่นนะคะในหลายสเปคเลย CPU 4 core 8 core 1.6 8 core 2.0 หน้าจอ IPS หน้าจอ QLED หน้าจอ 2K แตกต่างกันยังไง แวะมาลองเล่นประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะ แล้วก็การเลือกจอ Android เนี่ย อย่างที่แอดมินบอกเสมอเลยว่า ไม่ว่าลูกค้าจะไปซื้อที่ไหนร้านไหนนะ ขอเลยว่าถ้าอยากได้ของดีของแรงใช้งานได้ลื่นไหลนะคะ แนะนำว่าให้เลือกที่ CPU แรงๆไว้ก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกแอปที่ลงเพิ่มไปให้นะคะ ASP
2 ปีค่ะส่งมา2 ปีแล้ว ตอนนี้ลูกเพจเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยแสนกว่าคน
โอเคแอดมินขอไปรับสายโทรศัพท์แล้วก็ไปดูงานลูกค้าท่าน
มีคนสมัครเข้ามาเยอะไหมพี่
จริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านั้นที่สำเร็จไปแล้วก็น่าจะประมาณตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่นะคะที่รวมทั้งเคส
อื่นต่อนะคะ ไว้จะมาอัปเดตผลงานดีๆให้ได้ชมกันอีกนะคะ สำหรับ Toyota Alphard นะอยากติดตั้งจอพร้อมกับกล้องรอบคันเนี่ยทางร้านก็จะมีเป็นหน้ากาก
ลูกค้าเป็นฝรั่งเคสพิเศษแล้วก็เคส exclusive แล้วก็มาดามนกน้อยน่าจะประมาณ
ในส่วนของกระจกข้างแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังแบบไม่ต้องเจาะตัวเดิมของรถให้ด้วยนะคะก็ลองสอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะคะ
100 กว่า เท่าที่อาจารย์ให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
งานติดตั้งแบบเนียบๆเลย
ไม่ได้ทำมาค้าขาย
ไปแล้วจ้าขอบคุณลูกค้าที่ทุกท่านนะคะ
ขวา หมัดขวานำแล้วก็เข้าจับในตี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 
ที่ติดตามร้านของเรานะคะฝากไว้เป็นอีก หนึ่งร้านตัวเลือกนะคะสำหรับคนชอบแต่งรถนะ
แม่ที่บอกว่ามวยอาวุธคล้ายๆกันครับ ค้ำเข่าศอก
ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
มวยขวาถนัดขวาด้วยกันทั้งคู่